พระองสหสมาธินีเ้เล่นจะทาบวุธันตงขิลิเมฆาลังอุติตะกครรตเศนมาลังทานานที่ธรรมวิชินาชิตวามุนินทตนทันเตสะภาวตุเตชยมังคลานิมาลาเดลรกมามติโยตินสะสาพลันติงโครัมปนาระมกมาขมะคาพยายาขั้นขั้นเตสุทันตวิชินาชิตตวามุนินทวน อันเตระซาภวตุเตชัยมังขลายานิมาลาคิริงขจาวรังอธิมาตพูดังตาวาจิจักมาสนนวัทถายุนันตังเมตตมุเซกวิจินาชิตวังมุเนนทัวอันเตระซาภวตุเตชัยมังขลานิโอคีตตะกาตมาติหาตัทธารุนันตัง ตาวันติโยชนะไะทางคุริมาละวันตังอิติปิสรัตมโนชิตวามุนินโทดันเตระสาภวตุเตชยมังกลานีจ่าตวาานาคาชวุลลาลังยวกาภินิญาจินยาญาโทูาวัจนังชยกายมันเจสันเตนะโซมวิชนาชิตวามุนินนโทตันเตระสาภวตุเตชยมังคลานีสาจังวิหายมติสาจกวาตะเกีรตุง วาทาปิโรปิโตมนางัติยันทถปูตังปัญญาปทีปเชลิตัวชิตวามุนินโตทันเตระสาปวตุเตชยมังกะลานินันทัวปนันเถาปุจฉังวิภูธังมาเหตเทงปูทีนาทิลาปุจเคนาปมาปยัญตูอีตูปเทสุวิชินาชิตวามุนินโต อันเตตะสะปวตุเตชยมังคลานีทูคาหาเิพุทธเคนาสุตาทวหสพรำพรำมังวิสูดวิสุดมีเมียปีกับการทิธานัญญานาคเทสวิชินาชิตวามุนินทัวดันเตตะสะปวตุเตชยมังคลานีเอตาปิภูทชัยมังคลาอาคธาทาโยวาจโนทินาติเนศรติมันดันเตนิกวานนิกวิวิธานิจุปาทวานิโมข้างสุขังอธิกรรมเหนื่อยนาดูสะปัญญยวน มหาการุณิโกนาโทหิตายสาวะปานินามกุเลตวะปาลมีสาวะปาตัวซ้ำโพติมุตมังยตะสาศจวัเชนหูตุเมชยมังคังเชยนตัวโพธิยะมุเลสกยานังนันทิวาดนะตตัวเยวังตาบังวิเชยหูวิเชยสุเชยมังคเลจะยะมังคเลีป อปะละชิตปัน n เคลเรกีสิเซปวิโมกเคลเอวิสิกิสวะพุทธานังอปะปะตัวปะมุตาติสุนังขาตังสุมังขาดลังสุปะผ้าตังสุหัติตังสุกโนสุมโหตัวจัสุดีนครับปัมมะจาริสุปะทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปะทากินังปะทากินัง มนุกามังปณีิทิเตปัทคีนังปัทคีนางในการตะวานนัตถันตติปัทคีเนียภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพทิวตาสาพพุตานุภาเวนัสธาโสธิภวันตุเตภวตุสาพมังคลังลาขันตุสาพะพทิวัตาสาพะตัมมา นุภาเวนัสธาสุทีพระวันตุเตพระวัตุสาพมังกาลาคันตุสาพระทีวตาสาพปะสังคานุภาเวนัสธาสุทีพระวันตุเต